ทักขิณาวิสุทธิ 4 อย่าง ทักษิณาบริสุทธิ์ฝ่ายทายกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกมีอยู่ ทักขิณาบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายกมีอยู่ ทักขิณาไม่บริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกทั้งฝ่ายปฏิคาหกมีอยู่ ทักขิณาที่บริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกทั้งฝ่ายปฏิคาหกมีอยู่ สังคหวัตถุ 4 อย่าง ทาน การให้ปัน ปิยวัชชะ เจรจาวาจาที่อ่อนหวาน อัตถจริยา ประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ สมานัตตา ความเป็นผู้มีตนเสมอ อนริยโวหาร 4 อย่าง มุสาวาท พูดเท็จ ปิสุณาวาจา พูดส่อเสียด ผรุสาวาจา พูดคำหยาบ สัมภาปลาปะ พูดเพ้อเจ้อ อริยโวหาร 4 อย่าง มุสาวาทาเวรมณี เว้นจากพูดเท็จ ปิสุนายะวาจายะเวรมณี เว้นจากพูดส่อเสียด ผรุสายะวาจายะเวรมณี เว้นจากพูดคำหยาบ สัมผัปปลาปาเวรมณี เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ อนริยโวหารอีก 4 อย่าง เมื่อไม่ได้เห็น พูดว่าได้เห็น เมื่อไม่ได้ยิน พูดว่าได้ยิน เมื่อไม่ได้ทราบ พูดว่าได้ทราบ เมื่อไม่ได้รู้แจ้ง พูดว่าได้รู้แจ้ง อริยโวหารอีก 4 อย่าง เมื่อไม่ได้เห็น พูดว่าไม่ได้เห็น เมื่อไม่ได้ยิน พูดว่าไม่ได้ยิน เมื่อไม่ได้ทราบ พูดว่าไม่ได้ทราบ เมื่อไม่ได้รู้แจ้ง พูดว่าไม่ได้รู้แจ้ง อนริยโวหารอีก 4 อย่าง เมื่อได้เห็น พูดว่าไม่ได้เห็น เมื่อได้ยิน พูดว่าไม่ได้ยิน เมื่อได้ทราบ พูดว่าไม่ได้ทราบ เมื่อรู้แจ้ง พูดว่าไม่รู้แจ้ง อริยโวหารอีก 4 อย่าง เมื่อได้เห็น พูดว่าได้เห็น เมื่อได้ยิน พูดว่าได้ยิน เมื่อได้ทราบ พูดว่าได้ทราบ เมื่อได้รู้แจ้ง พูดว่าได้รู้แจ้ง